สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับ ตอนนี้ก็ สี่โมง ยี่สิบ ผมคิดว่าเขาคงจะตัดผมแล้วครับ คงจะเป็นเที่ยวสุดท้ายของวันนี้แล้ว วันนี้เขาก็หาที่เทให้ทั้งวันครับ ให้ได้วิ่งทั้งวัน เดี๋ยวไปดูกันว่าเที่ยวสุดท้ายนี้เขาจะให้เทตรงไหน ดูจากสภาพการก็ยังที่รู้ๆครับ พรุ่งนี้หยุด อ่าใช่ละ กี่คน จดบินลุกขึ้นมาแล้ว เตรียมมาบอกแล้วแล้วว่า เที่ยวสุดท้ายแล้วนะ ตัดแล้วนะ ครับผม เรียบร้อยครับ ตามคาด เดี๋ยวไปชม หน้างานกันครับ ตอนนี้เพิ่งสี่โมงยี่สิบแต่ว่าแดด นี่ หายแทบจะหมดแล้วครับแดด ดูจากสภาพการแล้วตอนเย็นอาจจะฝนตกนะครับ เพราะว่าเมฆก็ก่อตัวกัน โอ้ รอบๆมีแต่ก้อนใหญ่ๆนะครับ ทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งลาวก่อตัวกันมาแล้ว ถ้าพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้ได้วิ่งงานก็โอ้โห ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่ง เพราะว่าช่วงนี้เขาก็เร่งครับ ทางทีมงานทางบริษัทก็เร่ง เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าหน้าฝนแล้ว เขาก็อยากให้มันแบบ เสร็จเสร็จ หรือว่าเหลือน้อยที่สุดครับ เราก็ยังมาลงซอยนี้เหมือนเดิม ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะมาให้ทำทางลงใหม่ เพราะว่ามันชัน ที่ไหนได้ เสริมขึ้นมา เสริมพื้นมันขึ้นมาครับ อ่าครับ พี่ผู้หญิงเขาชี้แล้วครับ รถมองเทแล้วบ่ดิ เว้ย รถมองเทแล้วบ่ดิ
นะ
รถมองเทแล้วบ่
อยู่นี่เบิดมองแค่แล้วใช่นี่ระเบิดอ่ะ มาอีกจะขั้น
ผมคันที่สองที่เหลือกับจิมาเบิดแล้ว
อ๋อแม่นบอกโอ้ขั้นที่สอง
เออ
มีจะขั้นเจ็ดขั้นบอก
มีเจ็ดคัน
มีห้าขั้น
ครับ เรียบร้อยครับ เทลงนี่แหละหมด ที่เสื้อเหลืองเขาก็บอกนะ เบิดแล้ววะ เบิดบังเทศแล้ววะ บอกบ่ได้มาแล้ว ครับ เรียบร้อยครับหน้างานวันนี้ ตัดแล้วเรียบร้อย เหลือที่เหลือก็ทีมงานมาลงลงลงก็พรุ่งนี้ก็หยุดครับ อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็ จบ งาน คลิปปิดฉากวันนี้ปิดงานวันนี้เลยครับ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามรับชมขอบคุณพี่ๆที่กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นะครับสวัสดีครับ พบกันใหม่งานหน้าครับ